สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกับช่อง Wina Plaza แล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานจริงๆเลยนะคะ ก็คือว่าคุณแม่มีข่าวดีจะบอกอะพูดถึงคุณแม่ ก็คือตอนนี้เรากำลังมี baby แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้พาทุกคนไปซ่าที่ไหนเลยเนาะแต่ตอนนี้ก็ใกล้จะคลอดแล้วเต็มทีแล้วนะคะ ก็เลยว่าต่อไปช่อง Wina Plaza ก็ยังจะทำเหมือนเดิมนะคะ แต่การไปพาซ่าในรอบนี้นะคะ เราก็จะมีน้องไปด้วย ก็จะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะคะสำหรับช่อง Wina Plaza ไม่ได้ใหม่หรอกก็เป็นคอนเทนต์เดิมแต่เพิ่ม detail ของการที่ว่าแต่ละสถานที่ที่เราจะพาไปซ่าเนี่ยมีอะไรบ้าง เรียกว่าอะไรอะทำช่องนี้นะคะ ให้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับคุณแม่แล้วก็ลูกนะคะ แบบเหมือนเราเติบโตกันไปเรื่อยๆเลยนะคะ กับช่องนี้ก็คือ ก็จะมีน้องอยู่ทุก คลิปเลยก็ว่าได้นะคะ เผื่อวันหนึ่งน้องเขาโตขึ้นมาเขาก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยกว่าหนูจะโตมาขนาดนี้เราจะต้องใช้โซเชียลส่วนนี้แหละ ให้เป็น ที่บันทึกความทรงจำนะคะ แล้วก็เริ่มด้วยคลิปแรกของการที่คุณแม่เนี่ยจะเตรียมของนะคะ ไป เขาเรียกว่าอะไร เตรียมกระเป๋า ไปเตรียมคลอดถูกต้องไหมแต่เราก็แบบหาข้อมูลจากโซเชียลเนี่ยแหละว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะคะ อาจจะครบบ้างไม่ครบบ้างยังไงนะคะ ก็ฝากทุกๆคนช่วยคอมเมนต์ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องวีนาให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้คุณแม่ด้วยนะ โอเคแล้วยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเตรียมอะไรไปกันบ้างนะคะ
ด้วยการแพ็คของส่วนตัวของคุณแม่ก่อนนะคะ ก็เหมือนเราแบบไปค้างที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็แพ็คไว้ จริงๆโรงพยาบาลอาจจะมีให้นะ แต่คุณแม่ก็เตรียมไปก่อนละกันเนาะ แพ็คใส่กระเป๋าค่ะ แล้วเราก็มาต่อด้วยของลูกเนาะ อันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวนะคะ แม่ก็เตรียมไป2ผืนค่ะ ผ้าห่อตัว ผ้าห่มไป1ผืน แล้วก็ชุดสำหรับการใส่กลับ แล้วก็ผ้าอ้อมนะคะ อย่างละ6ผืน เอาไปเผื่อค่ะ คุณแม่ชอบเยอะ เอาไปเผื่อก่อน <laughs> แล้วก็ผ้าคลุมให้นม เอาไปก่อน <laughs> แล้วก็อันนี้ฝั่งของคุณแม่เองก็จะมีชุดสำหรับใส่กลับนะคะ จะเป็นชุดที่สามารถให้นมได้นะคะ แล้วก็ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ชุดชั้นในนะคะสำหรับให้นมด้วย แล้วก็เมื่อกี้อุปกรณ์ส่วนตัวของคุณแม่นะคะ อันนี้ใส่กระเป๋าเรียบร้อยเนาะ ค่ะ แล้วก็จะมีผ้าอนามัยสำหรับหลังคลอดนะคะ จะเป็นแบบกางเกงค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของตะกร้านะคะ ก็จะเป็นแพมเพิร์สใช้ newborn ค่ะ คุณแม่เอาไปแพ็คนึงเลย ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าน้องใช้ยี่ห้อนี้ได้หรือเปล่านะคะ ทดลองก่อน แล้วก็ตามด้วย อันนี้จะเป็นโลชั่นนะคะ เป็นโลชั่นแบบที่เขาบอกว่าใช้แทนแป้งได้เลย จะเป็นแบบผงนะคะ แล้วก็เป็นครีมอาบน้ำพร้อมยาสระผมเลยในตัวเดียวกัน แล้วก็ oil นะคะ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าน้องจะใช้ยี่ห้อนี้ได้หรือเปล่านะคะ ก็เลยเลือกใช้ที่เป็นยี่ห้อเดียวทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นมหาหิงแบบสูตรใหม่นะคะ ไม่เป็นสีม่วงเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบครีมสำหรับทาก้นนะคะ เอาไปเผื่อเลยนะคะ ก็เป็นสำลีต่างๆ สำลีแบบก้อน แบบแผ่นนะคะ แผ่นใหญ่ แผ่นเล็กนะคะ แล้วก็ผ้าก๊อซค่ะ แบบใยไผ่เนาะค่ะ แล้วก็ทิชชู่เปียกนะคะ อันนี้เป็นแบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์แล้วก็ไม่มีกลิ่นเลย แล้วก็ cotton bud ก้านเหล็กนะคะ อันนี้แม่ก็ list มาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าใช้อะไรบ้างเอาไปก่อนเนาะ แล้วก็ชั้นต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบส่วนของคุณแม่นะคะ จะเป็นแผ่นซับนมนะคะ แล้วก็เป็นซองใส่น้ำนม เอาไปก่อน แล้วก็ครีมนะคะ ทากันขนมแตกเนาะ แล้วก็อันนี้เช็ดชัวไปอีกแพ็คหนึ่งค่ะ แค่นี้ แล้วก็แม่เอาไปเผื่อผ้าห่มอันนี้น่ารัก เอาไปเผื่ออีกแล้วพื้นที่เหลือค่ะ ทั้งหมดก็เตรียมไปประมาณนี้ ตอนนี้ก็ยังที่ขาดไปนะคะ ก็จะมีอยู่2อย่างนะคะ อันนี้คือเตรียมไปคลอดของแม่ก็จะมีตะกร้านะคะ แล้วก็กระเป๋าค่ะ อันนี้ส่วนเป็นของนะคะ ที่คุณแม่เตรียมไว้ก็คือเดี๋ยวรอในผืนของพื้นที่คอกอะไรเงี้ยต่างๆ อันนี้คือบอกเลยว่า 80% ไม่ได้ซื้อนะคะ ต้องขอบคุณพี่ดาวแล้วก็พี่สายมากๆนะคะ ที่ให้มา
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเราเนี่ยเตรียมครบหรือเปล่านะคะ แต่มันก็จะมีในส่วนของเอกสารนะคะ แล้วก็ส่วนที่เราคิดว่ายังขาดอยู่ก็น่าจะเป็นเครื่องปั๊มนมนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครมีเครื่องปั๊มนมยี่ห้อดีๆ อันไหนนะคะ แนะนำก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาบอกคุณแม่มือใหม่อย่างเราด้วยละกันนะคะ ยังไงเราก็มาแชร์ประสบการณ์กันบางทีคลิปนี้นะคะ อาจจะมีประโยชน์กับทุกๆคนไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากคอมเมนต์นะคะ มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันละกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ คุณแม่กลมดิ๊ก